ชนบทไทยเปลี่ยนไปแล้ว กล่าวคือ ผู้คนต่างก็ต้องดิ้นรนปากกัดตีนถีบ และต้องทำมาหากิน สัมพันธ์กับเงินตราและโลกภายนอก ที่ชุมชนเขาช่องพรานอำเภอโพธารามก็เช่นกัน มีเด็กเพียงส่วนน้อยเท่านั้น ที่มีครอบครัวสมบูรณ์แบบ ปัญหาที่น่าห่วง คือปัญหาเรื่องยาเสพติด เพราะราชบุรีเป็นพื้นที่ชายแดนที่มีการขนถ่ายและพักยา เด็กๆที่ประสบปัญหาครอบครัวหลายคนในโรงเรียนช่องพรานวิทยา พยายามสร้างอัตลักษณ์ของวันวัยทดแทนความก้ำกึ่ง ระหว่างความเป็นเด็กและผู้ใหญ่ โดยการเลือกนำปมด้อยมาเป็นปมเด่น ทั้งหมดนี้หาได้หลุดรอดจากสายตาและความคิดของครูคนหนึ่ง เธอได้ค้นพบนวัตกรรมบางอย่าง ที่ทำให้นักเรียนมีสัมฤทธิผลจากการเรียนดีขึ้น
กระบวนการเรียนการสอนของตัวเองเนี่ยจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมของละคร ดังนั้นจึงเอากระบวนการละครเนี่ยเข้ามาสอนในชั่วโมงที่ตัวเองสอนก็คือวิชาภาษาไทย แล้วทำมานานแล้ว แล้วก็เห็นว่านวัตกรรมตัวนี้ทำแล้วเรารู้สึกว่าเด็กตั้งใจเรียนมากขึ้น มีความสนใจมากขึ้นโดยเฉพาะเด็กที่อยู่หลังห้อง เราไม่นับถึงว่าเด็กที่เรียนดี เด็กเรียนดีเขาก็จะดีอยู่แล้ว แต่เด็กหลังห้องที่ไม่สนใจเนี่ย ถ้าเราใช้กระบวนการละครเนี่ย การเรียนเขาจะดีขึ้น พอเราเห็นแล้วว่าเด็กหลังห้องเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีขึ้น เราน่าจะเอาตัวเนี้ยมาเปิดเป็นชุมนุม
เด็กที่ติดสารเสพติด เด็กที่เคยซึมเศร้า เด็กที่เคยไม่รับผิดชอบ ไม่มีระเบียบวินัย และเป็นเด็กเหลือขอในสายตาคนอื่น กลับมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นเมื่อได้มาแสดงละคร อาจเพราะปมด้อย ถูกแทนที่ด้วยปมเด่นจากการแสดง และที่สำคัญคือ โลกที่โหดร้ายภายนอกกลับเย็นลง หลังหน้ากากนี้ ตัวเองไม่ต้องเป็นตัวเอง เสกสรรอยากเป็นอะไรมีโลกแบบไหนก็เป็นไปได้ตามจินตนาการ
สำหรับใจนะคะ ก็เหมือนเราคิดใช่ไหมคะ เวลาใส่หน้ากากก็เป็นอีกคนนึง พออยู่ข้างนอกเป็นตัวเราก็ต้องเป็นอีกคนนึง แล้วพอเราไปเผชิญอยู่สถานการณ์จริงอ่ะมันทำให้หนูเข้มแข็งขึ้นนะ หนูเข้มแข็งขึ้นเลยค่ะ
เป็นคนสายเป็นคนเลทเดี๋ยวนี้เป็นคนที่ตรงเวลามาก มีความรับผิดชอบ
ไม่กี่นาทีก่อน สถานที่แห่งนี้เป็นเพียงโรงเรียนในวันหยุดอันแสนเงียบเหงา หากทว่าผ่านไปไม่ทันถึงชั่วโมง เมื่อถึงเวลานัดหมายของชมรมละคร ความเงียบเหงาที่เคยมีก็มลายไปสิ้น เสาร์อาทิตย์นี้ ครูนริศรา นัดเด็กๆมาทำหน้ากาก และฉลองวันเกิดให้หนึ่งในสมาชิกของชมรม
พวกเราทั้งคณะปลื้มใจ มากๆกับเพื่อนก็จะรับไปต่อนะคะแล้วก็เพื่อนก็จะมา
เสร็จจากการทำหน้ากาก พวกเธอยังนัดหมายกันว่าจะไปเยี่ยมบ้านสมาชิกคนหนึ่งที่กำลังเกิดวิกฤตในครอบครัว แม้รู้ว่าไม่อาจช่วยอะไรได้มาก แต่การไปเยี่ยมไปเยือน ก็ทำให้หัวใจที่กำลังอ่อนไหว ได้ฟูขึ้นมาบ้างสักเล็กน้อยก็คุ้มค่า กระบะคันนี้ จึงเป็นทั้งรถขนคณะละคร เป็นรถแอมบูเลนซ์ช่วยเยียวยาคนป่วยทางใจ
แม่สวัสดีค่ะ ไม่บอกให้รู้ตัวล่วงหน้า เอาใจใส่เด็กทุกคนเท่าๆกันนะคะให้ความเท่าเทียมกับเด็กๆเท่าๆกันเราให้ให้เขาตรงนี้ค่ะเขาจะเกิดความศรัทธาเราพอศรัทธาปุ๊บเขาจะตั้งใจเรียนเขาก็จะมีความตั้งใจวิชาที่เราเรียนกับเราก็จะดีขึ้น
โลกคือละคร ใครๆก็กล่าวเปรียบเปรยอย่างนั้น และเด็กๆที่ช่องพรานก็เห็นด้วย ที่สำคัญ คือในโรงละครใบใหญ่นี้ พวกเขารู้ดีว่า ยามที่ละครชีวิตถึงบทที่ต้องแปรผันหักเห มีภยันตรายที่พวกเขาไม่กล้าเผชิญ อย่างน้อย พวกเขาจะมีพื้นที่ที่ปลอดภัย และมีหน้ากากไว้บดบังความจริงอันแสนเจ็บปวด และช่วยให้โมงยามแห่งความโหดร้ายนั้นผันผ่านไปได้ สักวัน เมื่อห้วงเวลานั้นผ่านพ้น เมื่อหัวใจแข็งแรงพอ ถึงเวลานั้น พวกเขาจะเฝ้ารอแสงตะวันของวันใหม่ ให้เขาชื่นชมโดยไม่ต้องมีหน้ากากใดๆมาปิดกั้นและบดบัง
เรียนรู้ต่อไปด้วยใจที่ดี เวลามีคนถามเธอทำได้ไง ฉันตอบเขาไปว่าครูสอนดี ถ้ามี